ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม บรรยากาศยามแลงนะพี่น้องเด้อ นะครับ <laughs> หนุ่มบิมจะพามาเบิงนะครับผม เบิงไฮ่เบิงนาหนุ่มบิมนะครับ หลังจากที่บ่ได้เบิงบ่ได้ดูแลไปหนึ่งปีกับประมาณสี่เดือนห้าเดือนนะครับผมหนึ่งปีสี่เดือนหนึ่งปีห้าเดือนนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม <laughs> กลับมาในแปลกหูแปลกตาเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับผมนี่เถียงนาน้อยหนุ่มบิม นะครับ เถียงนาน้อย โอ้มาก่อดกเลยครับพี่น้องครับ <laughs> เพิ่งมาก่อเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม มาก่อดกเลยนะครับ เอา สังเกตเห็นได้ชัดนะครับผม เพราะว่าเออ ช่วงนี้มันหน้าฝนพอดีนะครับ หญ้า หญ้าลายนะครับผม แล้วก็ เถียงนาบ่มีผู้ใดอยู่นะครับตอนนี้หนุ่มบิมอยู่ก็ได้อยู่ได้เสา ตอนนี้ก็เริ่ม จะมีขี้ฝุ่น เข้ามาแน่แล้วนะครับ ไปพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกัน นะครับ ไก่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ใส่ละไก่เฮา ไก่ยังอยู่นะครับผมแต่ว่าไก่ <laughs> ไก่ยังสองตัว <laughs> ไก่ตายไปแล้วนะครับผมยังอยู่สองตัว มื้อนี้หนุ่มบิมก็บ่ได้กุญแจมานำนะครับ ปกติจะมีกุญแจเปิด บ่ได้เอามานำ นะครับผม หญ้านี่รกเลยนะครับ เฮ้ยพี่น้องครับเอา ฮ่า <laughs> นะครับกล้วยนะครับพี่น้องครับกำลังจะออก นะครับกล้วยลูกน้อยๆ หมากสีดานี่น่าจะ มีคนเก็บไปแล้วนะครับผมยังแต่ลูกน้อย นะครับ เก็บไปแล้ว แต่ว่าบ่ได้เอาถุงออกเด้อพี่น้องเด้อขาออกลากอยู่ นะครับ ลูกงี้บ่มีนะครับผมมีแต่ลูกน้อย หมากมี่นะครับผมโอ้มาปีนี้เป็นหมากเลยครับพี่น้องครับ นะครับผม เป็นหมากแล้วหมากมี่ มะกอนะครับผม เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ <laughs> แพ้ไปทั้งพี่กับพี่น้องครับโอ้ยบ่ได้เบิ่งเป็นปีเบิ่งหญ้า เบิ่งหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยเอาเอานะครับผม นะครับ คันบ่มีคนดูแลนะครับผมพี่น้องครับ หญ้าจะ ประมาณนี้นะครับผม หลายเลยนะครับหญ้า นะครับมันมีผู้ใดดูแลเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกลับมาก็อาจจะ ได้ดูแลได้เบิ่งใหม่ นะครับ ที่เป็นจังใดไปต่อ นะครับ น้ำก็เต็มสร้างอยู่นะครับแต่เห็นได้ชัดว่า ไอ้ น่าจะมี เพิ่นเอาไอ้ อันนี้มันใส่ไว้นะครับผักบุ้งไอ้ โอ้เป็นผักบุ้ง ผักกระเฉดน้ำนะครับผม นะครับผักกระเฉดน้ำนะครับ นะครับผม นะครับกล้วยก็ยังมีอยู่คือเก่า เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แต่ก่อนนี่ก็ น่าจะได้เอาออกหลายเติบนะครับผม ออกหลายอยู่นะครับ มักมีฟังพี่ก็ยัง กอกล้วยก่อนนี่คิดว่าน่าจะเอาออกนะครับผมสองกอ นะครับ กล้วยอันนี้จะเป็นน้ำว่าปากช่องห้าศูนย์นะครับผม ตอนนั้นกอมันใหญ่นะครับผมคิดว่าจะเอาออกเพราะว่า มันกอใหญ่หลายลูก ลูกมันน้อยนะครับ เบิ่งนะครับผม หลังจากมันได้อยู่ หนึ่งปีสี่เดือนหนึ่งปีห้าเดือนนะครับผม โอ้ต้นบักมี่ครับพี่น้องครับสูง อาลาดเลยครับคุณ นะครับตอนนั้นยังบ่สูงบัดนี้นะครับผมปีนี้มาสูงอาลาดเลย นะครับต้นนั้นยังออกลูกแล้ว นะครับ กล้วยหอมนะครับผมหอมท้องนะครับ กล้วยหอมท้องนะครับตัวนี้ นอไหลนะครับผมมันก็เลยลูกบ่ใหญ่นะครับผม ต้องได้จัดการมันออก นะครับนอไหลเลย นี่ก็เป็นกล้วยหอมท้องคือกันนะครับ เบิ่งในพี่น้องเด้อ <laughs> หญ้าเต็มเลย นะครับพี่น้องครับอ้าว นะครับ ถ้าสวน ขอโทษครับผมขออภัยหลายๆถ้าสวนที่ บ่มีคนดูแลนะครับมันมันจะประมาณนี้นะครับผม หกแน่นะครับบ่มีผู้ดูแล นะครับ ศาลากลางน้ำเป็นตาหักแท้ <laughs> บ่กล้าลงไปเด้อพี่น้องเด้ออย่ามันหัก ตะไคร่นี่ก็ จะจมแน่แล้วนะครับผม บ่ได้เลี้ยงหยังแล้วนะครับ ตะไคร่ นะครับ อันนี้ต้นเพกานะครับผมลิ้นฟ้าก็ใหญ่แล้วนะครับผม ตอนนั้นต้นน้อยๆอยู่เลยนะครับต้นนี้มาตอนนี้ใหญ่แล้ว นะครับ โอ้เห็นปลากล้วยนี่หกเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมกล้วยเหลือหลายเลยนะครับผมที่มันยังออกลูกใหม่ๆมานะครับ มีแต่กล้วยนะครับผมตอนนี้ นะครับโอ้กล้วยเบิ่งพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสุขาเครือบ่นะครับนี่ นะครับนกกินหมดแล้วนะครับผม นี่ครับกล้วย นะครับ ซึ่ง ถ้าบ่มีคนดูแลนะครับผมมันจะจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม บ่มีผู้ดูแลเด้อพี่น้องเด้อนะครับกล้วยกำลังออกหลายเลย นะครับ หายางเลาะครับผม <laughs> เบิ่งครับผม มันหลายครับผม มีแค่สำนี้ครับผม นอมันหลายโพดนะครับก่อมันใหญ่ นะครับเบิ่งก่อบักใหญ่เลยนะครับผม ถ้าบ่ได้เขาบ่ได้ตัดออกนะครับ มันจะเป็นน้อยๆนะครับผม เครือบ่ใหญ่ เครือบ่ยาวนะครับ อันนี้ก็ต้น ต้นแคนะครับผมดอกแค นะครับ ปลูกไว้ต้นใหญ่แล้วคุณ นะครับผมไว้ก็กิน ว่าจะเอา ผมเคยเอาไอ้ผักหวานป่ามาใส่นะครับผมบ่หยังครับผมตายคือเก่า นะครับผักหวานป่ามาใส่ก็บ่หยัง นะครับผม นะครับตัวนี้ส่วนหลายจะเป็นกล้วยนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ก็น่าจะเอาบ่ได้แล้วนะครับผมเป็นอ้อย ครับผม อ้อยคั้นน้ำนะครับผมไอ้สุพรรณบุรี นะครับผมสุพรรณบุรีห้าศูนย์ แม่นบ่ครับมีแต่ห้าศูนย์เนี่ยผมก็จำผิดจำถูกแน่เด้อ <laughs> อ้อยกับกล้วย <laughs> นะครับกล้วยกับปากซ่องห้าศูนย์ อ้อยกับอ้อยคั้นน้ำนะครับผมสุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ น้ำท่วมครับผมน้ำขังฝนตกดีดีครับผม นะครับน้ำขังเลย ต้นตะขบนี่มาใส่น้อยบ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องเด้อต้นตะขบนี่เด้อ เอาเกิดก็เกิดอยู่ในสร้างหมดครับผม ในสร้างในน้ำ นะครับ กล้วยนี่หลายเครือเลยนะครับผม <laughs> เห็นแต่กล้วยครับผมโอ้ยเอาเอา นะครับอ้อยก็อยู่ในน้ำนะครับมันล่มครับผมถ้าอ้อยคั้นน้ำมันล่มมันจะออกนอออกหากนะครับผม มันจะใส่บ่ได้เนาะ ก็น่าจะได้ ตัดส่งโรงงานครับผมปีนี้ นะครับตัดขายส่งโรงงานเลยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะครับผม กล้วยหอมนะครับ ส่วนหลายเป็นแต่กล้วยนะครับผม ต้นพร้าวนะครับผม มะพร้าวบ่ใหญ่นะครับผม ก็ยังว่าซ้ำเก่าอยู่นะครับ ผมก็แปลกใจมะพร้าวมันคือออกหน่อได้นะครับพี่น้องครับ นะครับ นี่นะครับผมเป็น มันจะออกหน่อมานะครับผม มันใส่ละนะครับ มะพร้าวมันออกหน่อมาไหมครับ ผมก็บ่เข้าใจ ตัวเบิ่งต้นนี้นะครับผมพี่น้องครับ นะครับ เบิ่งต้นมะพร้าวนะครับผม เขาจะออกหน่อมานะครับ ผมก็บ่เข้าใจว่ามะพร้าวมันยังคือออกหน่อมาได้นะครับ ใบบิกหยิกใบงอนะครับผม เอ้า บ่เป็นหยังครับผม ปล่อยมันไปนะครับ หญ้านี่รกเลยนะครับผม สงสัยหนุ่มบิมจะได้มาถางหญ้าก่อน นี่ต้นมะขามนะครับ มะขามพันยักษ์นะครับผม ที่ปลูกไว้ก็เริ่มจะใหญ่แล้วนะครับ แต่ยังบ่ทันได้เป็นหมากเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งอ้อยครับผม อ้อยคะน้ำปลาบางใหญ่เลยนะครับผม ก็น่าจะได้ตัดส่งโรงงานนะครับปีนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะครับผม มะม่วงมัน พันธุ์อย่างไรครับพี่น้องครับ มะม่วงมัน <laughs> ไปถามเพิ่นว่ามีมะม่วงมันบ่นะครับ เพิ่นก็ให้มานะครับผม จักพันธุ์อย่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> นะครับ ต้นดอกพร้าวนี่สูงแต่ใบนะครับผม นี่ก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เลี้ยงตั๊กแตนนะครับผม ตั๊กแตนบาตังก้านะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งตั๊กแตนนะพี่น้องเด้อนะครับ ปลูกหญ้า แต่ว่าตั๊กแตนก็ใหญ่แล้วล่ะ <laughs> เพิ่นสิได้กินอยู่นะครับ นี่ก็เป็นอ้อยนะครับผม อ้อยคั้นน้ำนะครับ สุพรรณบุรีห้าศูนย์นะครับ หญ้าหวานอิสราเอล คาก็ยังอยู่คือเก่าครับผม คา นี่จะเป็นข่าแดงนะครับผม ข่าแดง ข่าแดง อู้ ออกหน่อหลายเลยนะพี่น้องครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้บ่ครับ กินกำลังแซ่บเพิ่นว่านะครับผม ข่าแดงครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้ ว่ากินกำลังแซ่บเลยนะครับ เป็นต้มนะครับผม เป็นต้มกินเนาะ อืม ว่างๆเดี๋ยวต้องขยายไว้นะครับผม แต่กอหลายเลยนะครับ บ่มีผู้ใดกินนะพี่น้องเด้อ <laughs> ปลูกไว้บ่มีคนกินครับผมเบิ่ง หน่อออกหลายเลยนะครับผมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ หน่อหลายเลยนะครับ นี่ครับอีกกอหนึ่งนะครับ หน่อกันหลายอยู่นะครับ กอนี้ก็ได้นะครับหญ้าหวาน อืม <laughs> กระทกลกนะครับผม ล่มแล้วนะครับ ตายแล้วนะครับ แก้วมังกร หกครับผม แต่ว่าพืชผักกะถือว่าจะหลายกว่าเก่าอยู่ มาแข้งนะครับผม นะครับ หกครับผม หกกว่าเก่า <laughs> เอาเอานะครับ ลงไปเบิ่งน้ำมันก่อนเฮานะครับ แต่ก่อนในสระ ในสระจะบ่มีหญ้านะครับผม บัดนี้หญ้าหลายเลยนะครับ แต่เห็นได้ชัดว่าต้นกล้วยนี่อ้อมเลยเด้อพี่น้องเด้อ ต้นกล้วย จะได้ตัดออกอยู่นะครับผม เฮ็ดให้ลูกเขาบ่ใหญ่นะครับ <laughs> ครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆที่เก่าครับ สวัสดีครับ